เด้อนั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อมา ปวกแดง
ปวกแดงครับ ปวกฟาน ปวกฟาน เห็นบ่ดอกน้อยๆ แน่ๆ ก็มีดิ
นี่น้อยๆ
พี่แม่พี่น้อง
เห็นแต่ดอกเดียว
หมู่บ่ใหญ่ดอก
บ๊ายบาย พอมีอารมณ์
แม่น โอ้ย นี่แม่ จับไหนจังซี่นะเปียง
สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเข้าป่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้วันที่ 11 สิงหา 67 เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพิกัดแถวเลาะบ้านเลยค่ะ ไปใกล้กับบ่ไหวค่าน้ำมันเนาะค่ะเนาะ ก็ไปเบิ่งไปลุ้นกันเลยค่ะพี่น้องว่าสาวเจ้ยสิหมานบ่หมานหยังแน่ ไปหาเห็ดทุกอย่าง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านสุผู้สุคนครับผม มา มื้อนี้ก็ 11 แล้ว ใกล้วันแม่แล้ว มื้ออื่น ไป ตามไปลุ้นกันเลยครับ
หม่องแม่เพิ่นก็จัดวันแม่ตั้งแต่วันที่ 9 พุ้น
ดอกแรกแหกมัน อันนั้นโรงเรียน
แม่น เห็ดไข่เขียว
ดอกแรกแหกมันครับ อ่ะ ไป ตามไปลุ้นกันเลยมื้อนี้ สิเป็นจังใด
ปวกจิกบ่ โอ้ มันจิกลักษณะใดทุกคน
ปวกจิก
อ่ะ จิกแม่ฮ้างแม่หม้ายนี่นะ
แม่น
มื้ออื่นก็วันพระละ มื้อนี้ว่าเห็ดปวกสิออก โอ้ย หากแต่สิไปออกอยู่จุดใดดอก
ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละปีเด้อพี่น้อง มันชี้วัดยากครับแต่ละปี
เขาได้อยู่
เพราะว่าเขาเกิดเองตามธรรมชาตินะ
เขาได้อยู่
แม่น ได้แต่ผู้ได้ หันเข้าป่าได้เต็มตาทุกคนนั่น เออ อันนั้น หลายแท้
ปวกตาบ ตาบขาว ตาบขาวหน่อย คือบ่พ้อเห็ดปวกตาบเป็นหมู่คือหลวงพ่อเนี่ย ในกุฏิล่ะ
ว้าย หลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดบุญมาหลาย ไปบวชคือเพิ่นติล่ะ ได้เห็นแท้
ได้เห็นเห็ดปวกนะ
ปวกตาบขาวครับ เห็ดปวกในประเทศไทย มีจักชนิด
บ่ฮู้ดอก
ตามที่ค้นคว้ามามีอยู่เก้าชนิด
โอ้ ตามที่ค้นคว้า
เก้าชนิดครับ
เอาอีกแล้ว
อันใส่บอกชื่อคือบอกบ่ถืกหรอก เป็นชื่อวิทยาศาสตร์ <laughs> เก้าชนิด
ไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์
ฮะ คาดว่าเจอแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าหน่อย
หมู่บ่ใหญ่
แม่นครับ หน่อยและน้อย
เห็ดปวกขาวด้วย
ปวกขาวใหญ่ครับ นี่คือเห็ดปวกขาวของแท้เด้อพี่น้อง นี่บางหม่องก็สิดอกใหญ่ขาใหญ่กว่านี้
อุ้ย กำลังเป็นกระหมวก
นี่แหละครับ กระหมวก เห็ดปวกขาว
หัวแม่ผูโหกันบ่ บ่แน่ดอก เดี๋ยวไปหาเอาสิย้ายไปทางใด
มันก่อน อันนี้เห็ดปวกจิกครับนี่
พี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้
เอามา
อันนี้
อันนั้นปวกขาว
เออ หาหมู่ ไข่เขียว
ไข่เขียวครับพี่น้อง ดอกงามขนาดนี้นี่ ดูสิล่ะ ที่สุดของความสวย
บดอ่อนๆ
เดี๋ยวเด้อ
แกงได้แบบนี้
เดี๋ยวฟ้าว
โอ้ ขึ้นก่อนเลย
ว้าย ขึ้นเลยเหรอเนาะ เห็ดบดครับนี่ เห็ดบดหรือเห็ดลม หรืออันแห้งว่าเอิ้นเห็ดกระด้าง เกิดอยู่เทิงเสาไฟฟ้า
ห่วย <laughs> เสาไฟฟ้าบ้านเจ้าที่จังซี่
เนี่ย
อันนั้นไง นี่
อุ้ย
หักซะเนาะ
ปาดโถ โอ้ย
เหลื่อม
เอาเลย
ใส่ถุงห่อไว้จังมันสิบ่ยาก ไปแกงทั้งที่ตัวนั้น
ใส่
เดี๋ยวค่อยไปแยกเอา รุ่นซุป
แม่น รุ่น
รุ่นซุปก็รุ่นแกง
แม่น อ่อนนี่นี่ ตามจริงอ่อนนี่
อ่อนว่ะ
เพียงแค่ว่าอากาศบ่ให้ ดอกเพิ่นเลยอาจสิบ่สมบูรณ์ครับ เห็ดชนิดนี้ชอบอากาศเย็น
สมบูรณ์อยู่ คือว่าถ้าเขากิน เขาก็อยากคือกัน เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่
เห็ดชนิดนี้ชอบอากาศเย็น อันนี้ขอนขะยอมครับ ต้นขะยอม แม่นบ่ล่ะ แม่นอยู่ดอก
จักขะยอม จักสะแบง
ขะยอม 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 พะยอม
จะสีแกงอันนี้
นั่นล่ะครับ ปลูกขายเขาเก็บแต่มันละขาย พอก่อนเชื่อ
ฮะ
พอก่อนเชื่อเพิ่นก็เก็บดอกส่ำนี้ล่ะ
ฟังบ่ถนัด ฟังบ่คัก ได้ซุปละคน
ตามคอนเซปต์ครับพี่น้อง
เอาทุกอย่างที่กินได้
งานเห็ดปวกนั่นถือว่าเป็นกำไร
ก่อนที่เฮาสิไปจีมเห็ดปวกหมู่ใหญ่เฮาก็เอาเห็ดขอนก่อน
สาธุ สมพรปาก
เอามาน้อมน้อมน้อมเอามาแนมแนมแนม <laughs> จงมา จงมา
ก็คาดหวังอยู่ดอกพี่น้องเห็ดปวกแต่ก็บ่ได้ฝังใจ เพราะว่ายิ่งฝังใจกับเห็ดปวกเท่าใดนี่ได้เข้าโรงพยาบาลพุ่นนี่อีหลี
บ่ได้นอนแล้ว
แม่นว่าบ่เล่นเด้
ก็แล้วแต่ดวง
อุ๊ย
หยังอ่ะ
ผมว่ามันเป็นโทรศัพท์ปิดช็อตเอง
โอ้ย ใบไม้พี่เนาะ
ใบ
ข้าแต่แนมเห็ดนำ
แนมแล้วเนาะ ปุ่นแม่เอ้ยพี่น้อง เอเล่คือเก่าเฮ็ดอันใดก็เต้นได้หมดฟ้อนได้เบิดล่ะครับพี่น้อง ขอให้เฮาม่วนในใจของเฮาน่ะ ได้พอเอาก็จังเอา เก็บเร็วหลาย
น่ะ
กล้องผมไปบ่ทัน
โอ้ เนี่ย เออ ค้อนนี่เคยพาอ้ายเฉิดกับเอื้อยจิ๋มมา พอแต่
ย่างมาเบิ่งซื่อ
<laughs> พอแต่ห้อยเขาเอาแล้ว
อ้าว พี่เด้บ่เอาติ
เอาอยู่จ้า ไปทางไหนก่อน
โดนแล้วเด้นี่ โดนแล้วเด้นี่ สิได้ปิดช็อต
เนาะ มันสิหีดเนาะ ได้แล้วนะอ้าย
อุ้ย เอาเลยครับ เอาเลย ผมก็สิลอยไทยไปแน่นน่ะ
บอกแน่แม่ละหาล่มข่อยลวง
ก็ลวงกันทุกคนนั่นแหละเฮ้ย บ่มีผู้ใดเก็บไว้ได้ล่มมันนี่
กำลังลมปราด
แม่น บอกป้องใดก็ออกป้องหนึ่งเท่านี้ ป้องน้อยป้องใหญ่เท่านั้นล่ะ
โอ้ เต็มเลย โอ้ เขาก็ลอยเก็บพอครับผม
เอา เต็มถุงนี่สูบลงไป
ตัวน้อยๆ จังซี่นี่แกงใส่ผักติ๋ว
แกงใส่หม้อบ่ได้นะ
แกงกะทิจังซี่ก็แซ่บอีก
แซ่บ แซ่บ
เอาอีกแล้ว
แซ่บเบิดนั่นล่ะ หันเว้าอวยหาแนวแซ่บนั่น มันสิแซ่บนี่
เขาออกสอนโตเฒ่าเก่าเลย
แม่น มันแซ่บนี่กี้หมกขี้เถ้าก็แซ่บคือเก่า
น้ำ
รู้จักบ่หมกขี้เถ้า
บ่ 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 บ่กิน ฮู้อยู่
นี่ หมกขี้เถ้าก็คือเอาขี้เถ้าฮ้อนๆ นี่แหละ อุ่นๆ นี่แหละ เฮาก็ห่อตอง เอาขี้เถ้ามากบ
อ๋อ ตาห่อตอง โอเค
บ่แม่นเอาไปสูบขี้เถ้าดิ
เออ ซั่นพ่อว่าอยู่ ไข่
คือกันกับปิ้งไข่นั่น เห็นบ่
หมกไข่
ครับ
หมกไข่หน้าหนาว
แม่น เพิ่นก็เอาขี้เถ้านี่ล่ะ ฮ้อนๆ อุ่นๆ นี่ล่ะ เอาใส่ถ่านได้ไข่มันแตก
โอ้ย ยังหน่อยๆ ก็มี
หมดยัง
โอ้ ก็ได้เล่นอยู่ คือป่านี่
แต่เก่าหม่องนี้เห็ดนางฟ้าบ่แม่นติ
บ่ บ่ บ่
นางลมเด้ นางฟ้านางลมเด้ บ่แม่นติ
ไอ้ของตัวนี้แหละ เบิ่งที่ละกำลังอ่อนเต็มอยู่
นะ
เบิดแล้ว อ่อนๆ หน่อยๆ ไข่ขาว
ไข่ขาวครับ
แต่ว่าก็กินป่นดี โอ้ย เจ้าของเพิ่น พอซะ เอา จงไว้ให้ เด้อนั่งเด้อ เด้อ เด้อนั่งเด้อ มา ปวกแดง
ปวกแดงครับ ปวกฟาน ปวกฟาน เห็นบ่ ดอกน้อยๆ แน่ๆ ก็มีดิ
นี่แน่นอน
พี่แม่พี่น้อง
เห็นแต่ดอกเดียว
หมู่บ่ใหญ่ดอก
บ๊ายบาย พอมีอารมณ์
แม่น โอ้ย นี่แม่ จับไหนจังซี่ได้เปียง
เอา ข่อยจะเอามือใดกลนจุก
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวผมเน็กไว้ก่อน
เอา
โอ้ย ขอบคุณครับ
อย่าสิว่าสาเด้อค่ะ ว่าได้แต่ว่าอย่าว่าแฮง
แม่น
บ่มีผู้ใด มีเพิ่นก็ย่างหนีล่ะ เพิ่นว่าเอาซาเพิ่นน่ะ
เพิ่นจะโตนสาด ว่า โอ้ย สาวเจยบ่ได้เห็ดปวกนำเขานำเพิ่นน่ะว่าปีนี้ ข่อยมึงแล้วข่อยก็เลียโตนเจ้าพะนะ
โอ้ย ได้อยู่
เว้าเองเด้นี่
ได้ก้นหมู่ก้นกองพุ้น
โอ้ย ถือดอกน้อย อุ้ย นั่นไง
เห็นแล้ว โอ้ ว่าแต่สิหยัง เดี๋ยวแค่บนนี้ก่อนเด้อ
เนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวมันสิทับนะ อยู่ในแบบลึกลับแฮง ถางป่าจนว่า แบบตัดไม้น้อยซื่อๆ บ่ได้ถางป่า อุ๊ย
เอาเห็ดดอกนั่นดอกคือหาย
ใส่
หม่องขาเข้าเธอไง
มันหายตั้งแต่เขาเข้ามาแล้ว
นะ มันหายแต่
เจ้าของเพิ่นกิน
โอ้
อ้อมข้างอ้อมแอวมีแต่ต้นหนามเลย
หนามก็อดเอา บ่เจ็บดอกคันตอนเอาเห็ดปวก
รู้สึกว่าเอาสานะ มันของหนาม
ก็สิมีช้าแน่เร็วแน่ล่ะพี่น้อง อันเพิ่นเห็นแล้วเด้อพี่น้อง อยู่นำกันกับเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นบ่ยากครับ แม่น มิฉะนั้นเฮาก็บ่ต้องฟ้าวก็ได้ ผมสิมุดไปจั่งใดล่ะบัดนี้
บ่าววีเป็นคนเห็น เพิ่นก็เลยส่องเบิ่งซื่อๆ เพิ่นก็เลยไป
เอาอันไหนก่อนนี่
เอา ปวกแดง โอ้ แฝด
คือจั่งอีกดอกหนึ่งแถวนี้ไหม เคลียร์ก้อนขี้ดินก้อนนี้ออกกันนะ
ใส่นี่นะ
ครับ ก้อนที่เธองัดขึ้นว่าหั่นนี่ ยังเห็นดอกเห็ดน้อย บ่แม่นซั่น โพรงปวก โพรงปวก นี่ เห็ดปวกนี่เกิดจากเชื้อราของมูลปวกเด้อพี่น้อง ขี้ปวกนั่นแหล้ว บอกง่ายๆ
เบิดแล้วนะ
คือสิเบิดแล้วเนาะ สิเบิดแล้วตัว อ๋อ พอบอกนำเขารู้เรื่อง นั่นเด้
ปีกมัน โอ้ เบิดแล้วอ่ะ
เอา
เด้อ ส่งคือเนาะ เข้าซอยนั่น ออกซอยนี่ เข้าซอยนี่ ทะลุซอยนั่น ได้แล้วแหละอ้าย
ไปฮอดมื้อนะ
ได้เห็ดสูบ
ได้ยินว่าใกล้เนาะ
โอ้ย โอ้ย นี่มาเบิ่งโพนข้างทางนี่ ฮอดแยก ไปซ้ายหรือไปขวา ติ โอ้ นี่จำได้บ่องเฮาเคย คือเครือนี่ เฮาทะลุไป นะ โอ้ย ไผมาก็สิบ่ตื่นบ่นี่ ก็หมวกห่างเอามาห้อยไว้ ก็สิอวยแล้วแหละค่ะพี่น้อง ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น ก็หาไปโลดเรื่อยๆ เลย พอดีย่างออกมาหันใจอยู่นำหนทาง <laughs> ย่างในป่ามันบ่ลม ฮ้อนเอา คนเคยมาโคกมาป่านี่ คันบ่ได้มานี่ มันเป็นจะไดดอก คันสาวเจ้ยได้ เป็นบ่ม่วน
เกลือก็บ่หวาน กินน้ำตาลก็บ่เค็มแล้ว
คันเจ้าน่ะม่วนแล้ว <laughs> คันเจ้าบ่ได้มาป่า เจ้าก็ไปลกหญ้าเจ้า อะไรอะ หยัง
เห็ดไข่ครับ
โอ้ย
เก็บเลยแล้ว
โอ้ย นึกว่าแต่หน่วยบักเหลืองนะ เต้นใส่กันอันนี้ เออ เบิด เออ
โอ้ย
หอม พอได้ซุป พอได้ป่นอยู่ ถือว่าหมานอยู่ค่ะพี่น้อง ไป ไปเรื่อย
หมานอีหลี บางคนเพิ่นเข้ามาส่วน เอ้า
อีหยังอีก อีหยังอะ
เห็ดไข่
โอ้ย
แต่ว่านั่นเอาได้อยู่ดอก บ่เอา
เห็ดหยังน้อนี่ แนมเห็นแต่ไกล โอ้ เห็ดเบื่อเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเบื่อ เห็ดขอนขาว เดี๋ยวสิจ่งไว้ มื้ออื่นสิยังบ่ทันใหญ่ เต็มขอนเลย ออกจากป่ามาแล้วค่ะพี่น้อง สรุปก็พอได้กินได้ยาอยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดก็พอได้แกงได้ป่นได้ซุปอยู่ ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาย่างป่ามาดุดมาหมุนนำกัน อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หิวข้าวติอ้าย คือแต่ถ้วยโคงเคงโคงเคง
คือหู